เลย
ฉันหนาว
พอ พอพอ พอเนี่ยเห็นเห็นเห็นเลยเนี่ยอีกรอบ อีกรอบ โอ้ย
เออเออหนูเก่งนะ
กินกุ้งไหม อืม เงียบเงียบคุณสายฝนไปทำงานวันไหนคุณสายฝนวันนี้หยุดงานบ่ หรือทำอยู่ เสียงเบาๆนะคะแม่ไลฟ์สดอยู่ <coughs> สวัสดีค่ะ รีดผ้าไปเลยคุณชนาพร รีดผ้าไปโลด เพื่อนผาย ได้ชัวชัวทำชัวชัว พี่ๆน้องๆ ทั้งหญิงทั้งชาย ไปแล้วไปหมดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว พ่อมาพ่อ ทิ้งทิ้ง ไหนเก็บไว้เก็บใส่รวมกันดีๆอย่าทิ้งสักทิ้งสาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่ตัวเก่า อุ้ยยุงจะเข้าห้อง
วัน
วันนี้แบงค์ไม่ขึ้นเลยทำไมอ่ะ กินข้าวหรือยังป้ากินแล้วค่ะข้าวผัด ยังนอละ กินข้าวแล้วยังกำลังเห็นยังนออาย จ้ะ สวัสดีจ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณสายฝนได้ไปหุงข้าว หุงข้าวไว้โอ้โทรศัพท์ทำไมร้อนจัง เครื่องนี้ร้อน ขึ้นขึ้นอยู่จ้าแบงค์ไม่ขึ้น ตกลงอะไรเนี่ย แบงค์นี่หมายถึงว่าธนาคาร ขึ้นเงินไม่ได้ ขึ้นอยู่จ้า วันนี้แบงค์หนูไม่ขึ้นเลย หยังเนาะอาย ไม่มีอะไรทำนั่งรอเพื่อน โอ้ยเงียบสงบเงียบสงัด เป็นไงเหรียญไปถึงไหนแล้วเหรียญ ตั้งแต่เช้าเปิดยังไม่ได้ปิดเลย ร้อนเลย ไม่ได้ปิดเลย น้ำสกปรกมากเลย
เหม็นเจี๊ยบ ฉันบอกว่าไม่อยากเข้าสบู่
นั่งไลฟ์สัก แม่ต้องมาลุกขึ้น โอเคนะแม่ตามมาบอก ลุกขึ้นยืน ยืนหนึ่ง สอง ขึ้นอยู่จ้า วันนี้แบงค์หนูไม่ขึ้นเลยลูกค้ามายืนรอบอกเอาเฝ้ารีด รีบรีดค่ะโอ้ สิละ ทำคนเดียวอย่างเงี้ยนะไม่หาคนมาช่วย งานเยอะอะ ขึ้นอยู่จ้า วันนี้แบงค์หนูไม่ขึ้นเลยเอามารวมกันทักทีนะ ตรงนั้นอ่าตอนนั้นได้เท่านั้นตรงนี้ได้เท่านี้อย่างเงี้ย มันมีอยู่ตรงหลังๆ โอ้ ทำไมไม่ขึ้น โอเค ขอบคุณนะคะที่มา
พ่อสบู่เลยอ่ะ
ไม่อยากฟอกก็ลุกขึ้นถอนเกงขึ้นเลย ไม่ชอบ ซื้อให้เราต้องรักษาของ เออ งานเยอะเงินแยะ จะเอาไหมไอ้ของเล่นไม่เอาก็เอาเข้าไป ไปเลย แม่เปิดกล้องไว้นะ แม่เปิดกล้องนะ
โอ้ใส่รองเท้าจะยืนหนาว
โอเค
จะได้จะเข้าไปค่ะ
ไปหรือยังนะจ๊ะ
ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ทุกวัน
เดี๋ยวก็นอนเร็วนะวันนี้นะ ห้ามนอนมืด วันนี้ห้ามนอนละคันขามันเป็นขาแห้งๆยังไงก็ไม่รู้ แห้งๆนะคันๆ ก็เลยเอายาทาแก้คัน ทาไว้ ก็อากา แชร์วิดีโอ โอ้ ไม่ไม่ขึ้น
ไม่ดูตัวเองนะคะ วันวันหนึ่งว่าหนึ่งไม่ดูตัวเองเลยรู้ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนตัวเก่า อุ้ยยุงจะเข้าห้อง ไม่ชอบ ซื้อให้เราต้องรักษาของ